ศอกก็ช้ำ แล้ววันนั้นก็คือแบบโทรไปลางานเลยจ้า คือแบบถึงจะเจ็บนิดเดียวแต่คือแบบเฮ้ยมันซวยแล้วรู้สึกแบบซวยแต่เช้าเลยแบบไม่ไปแล้วแม่งก็เลยแบบโทรลาเจ้าโทรลาเจ้านายเลยแบบไม่โอเค <laughs> ก็เลยขอหยุดไปวันหนึ่งนะ ทุกคนก็แบบโอเคโอเคอะไรเงี้ยอืมก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะคะทุกคน ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แบบระทึกใจแล้วก็แบบเป็นเรื่องที่แบบไม่อยากให้เกิดแต่ก็ดันมาเกิดอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตอีกเรื่องหนึ่งนะในชีวิตเลยกรณีของเรานะก็คือเหมือนแบบเป็นกรณีที่งงๆอ่ะ คือมันเกิดตั้งแต่ตอนไหนคือยังไม่รู้ตัวก็คือแล้วแบบคู่กรณีก็คือหายแบบไปแล้วอย่างเงี้ย คือเหมือนมันแบบมันเร็วมากทุกคนอุบัติเหตุก็คืออยากให้ระมัดระวังนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเดินทางเท้านะคะ พวกแบบ Uber จักรยานไฟฟ้าก็คือแบบชอบขี่จักรยานมาตรงทางเท้าอะทุกคน แล้วแบบซึ่งแบบมันผิดกฎใช่เปล่า แล้วแบบซึ่งจักรยานไฟฟ้าทุกคนก็รู้อยู่ว่ามันเงียบเสียงมันไม่ค่อยมีเลยเว้ย แล้วแบบทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากทุกคน โอ้โฮ คือเรายังแบบไม่รู้ตัวเลยว่าเราโดนชนอะ ก็คืออยากให้ทุกคนนะคะ ระวังนิดหนึ่งนะเวลาเดินที่ออสเตรเลียนะ ไม่งั้นแบบจะเจ็บตัวแบบเรานะทุกคน ทุกคนคะ แล้วก็มาอัปเดตกันนะคะว่าสถานการณ์ที่นี่ณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ยังน่ามาอยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ เรื่องค่าครองชีพนะทุกคน ตอนนี้ค่าครองชีพสูงขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เรื่องแบบ ราคาที่อยู่อาศัย เรื่องค่าเดินทาง ค่าโดยสารต่างๆนะคะ ก็คือขึ้นมาแบบเป็นเท่าตัวเลยนะ จากแบบที่เห็นกันราคาแบบเมื่อวานยัง สองสาม เนี่ย ก็คือวันนี้คืออีกวันนึงก็คือแบบเป็นสี่แล้วค่ะ ก็ถ้าใครจะมานะคะ ตอนนี้ก็อยากให้แบบเตรียมเรื่องเงินดีๆนะ เพราะว่าเงินสำรองฉุกเฉินนี่คือสำคัญมากๆเลยนะคะทุกคน ข้อที่สอง เรื่องการแข่งขันที่สูงขึ้นมากๆนะคะ เนื่องจากว่ามีนักเรียนจากหลายชาตินะคะ เดินทางเข้ามาที่ออสเตรเลียมาจำนวนมาก แล้วก็เนื่องจากว่าเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ มีการออกกฎใหม่ วีซ่ายากขึ้นมากนะคะ แล้วก็ ทำให้แบบทุกอย่างมันเข้มงวดขึ้น แล้วก็ ตอนนี้ถือว่าประชากรที่นี่ มีจำนวนมากแล้วนะคะ แล้วก็ทางผู้ประกอบการนะคะ ก็แบบมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้นะคะ ซึ่ง ดังนั้น <coughs> skill เรื่องทักษะต่างๆ ก็คือสำคัญมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือสำคัญที่สุดเลย รองลงมาก็เป็น skill ต่างๆ skill พื้นฐาน เช่นนวด เช่นทำกาแฟ หรือว่าทำอาหาร ความสะอาดอะไรเงี้ยนะคะทุกคน แล้วก็ความอดทนนะ อันนี้คือสำคัญมาก ความอดทน เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมีมานะคะ อดทนสุดๆเลยที่นี่ ก็คือยังไงยังไงก็คือต้องเตรียมมานะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่า เกี่ยวกับงานที่เราทำให้ฟังนะ ก็คือตอนนี้เราทำคลีนใช่ไหม ทุกคนก็รู้อยู่จากที่คลิปแบบที่ผ่านมาเนาะ แล้วที่เราเล่าว่าเราทำที่ museum ใช่ไหม ก็เดี๋ยวจะมาดูนะว่าแบบมีภาพเล็กๆน้อยๆให้ดูว่าแบบทำอะไรบ้างเนาะ แบบเออ จะได้แบบ เอาไว้ดูแบบเออ บันทึกไว้ว่าเป็นแบบความทรงจำของตัวเองได้ไงแบบว่าทำอะไรอะไรเงี้ยว่าเคยทำเผื่อวันใดวันหนึ่งก็คือแบบกลับบ้านไปคือแบบจะได้แบบเป็นประสบการณ์บันทึก ของเราว่าเราเคยทำงานอยู่ที่ตรงนี้นะอะไรเงี้ยเออก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ และอุปกรณ์ทำห้องน้ำนะคะ ก็จะมีเป็น hand towel นะคะ มีน้ำยาค่ะ เช็ดกระจก มีเป็นอันนี้นะคะ ฝอย แล้วก็ตัวนี้เลย เป็นสเปรย์ดับกลิ่นนะคะทุกคน อันนี้สำคัญมาก ไปดูกันค่ะ เช็ดกระจกก่อนนะคะ ถึงนะคะ ห้องจะเป็นแบบนี้เลย ก็อันดับแรกเราจะเคลียร์ห้องน้ำก่อนกวาดกวาดกวาดเสร็จแล้วก็พอกวาดเสร็จแล้วนะคะ ใช้ไม้กวาดตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาคลีนกระจก ตัวนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องทำตัวแรกนะคะ เราก็จะก่อนนะคะ อืม ก๊อกน้ำนะคะ เช็ดให้เงาเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีก็คือต้องเงานะคะ อืม นี่ก่อน แล้วก็ตอนนั้นที่เคยบอกว่าทำงานใช่เปล่า คือแบบงานเดียวพอไหมอะไรเงี้ย มันขึ้นอยู่กับงานนะทุกคน ถ้าเกิดว่างานรายได้ที่แบบงานแบบพวกอะ งานร้านอาหาร งานคาเฟอย่างเงี้ย มันจะได้เงินแบบไม่เยอะเท่าไรใช่เปล่า มันจะได้ชั่วโมงละประมาณยี่สิบกว่าๆ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อะไรเงี้ย เออ เราจะบอกว่ามันไม่พอนะทุกคน ทุกคนต้องทำงานหางานเพิ่มนะคะ ซึ่งแบบขนาดรายได้ที่แบบสมมุติอะชั่วโมงละสามสิบเงี้ย แทบจะไม่พอเลยทุกคน เพราะว่าตอนนี้ค่าใช้จ่ายคือมันเยอะมาก ค่าครองชีพเยอะ ค่า ค่าของมันขึ้นราคาอย่างเงี้ย ค่าเดินทางขึ้นราคา ทุกอย่างขึ้นราคาหมดเลย เพราะฉะนั้นก็คือเตรียม skill ให้ดีนะคะ แล้วก็เตรียมแบบเตรียมใจให้ดี เตรียมใจเผื่อไว้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่มาออสเตรเลียนะคะ มาซิดนีย์นะ แล้วยังไม่มีที่พักนะคะ สามารถติดต่อที่เราได้เลยนะ เพราะว่าเราเป็นตัวแทนอยู่นะทุกคน ก็เรามีห้องว่างเยอะมากๆเลยนะคะ สำหรับแบบพวกมาคู่มาเดี่ยว หรือว่าอยากจะอยู่แบบห้องแบบถูกๆ ห้องเดี่ยวๆก็มีนะคะ ก็สามารถ direct มาที่เพจได้เลย มีหลายช่องทางนะ มีทั้ง message ทั้งเพจตรงนี้ก็คือไปติดตามได้ใน Facebook แล้วก็ Instagram นะคะกำลังเดินกลับนะคะทุกคนก็หนาวมากมือแข็งเลยนี่คือแบบไม่ได้อยู่ในเมืองหิมะนะคือแบบยังหนาวขนาดนี้ทุกคนถ้าเกิดได้ไปอ่ะจะเป็นขนาดไหน เดี๋ยวเรามารอดูกันเลยนะ